ขึ้นมา ปลุกเสกคาถาให้กับ ไอ้เจ้าน้ำพุครับถือว่าหล่อสุดในค่ายน้ำพุวันดีเกษตรน้ำพุ ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ ก็ดีใจกับไอ้เจ้าเสือหลิวครับนี่เข้าไปสู่นัดที่สองของมวยรอบเทศบาลจานแสนชัยครับ เสือหลิววันดีเกษตรครับ แดงนี่ชนะชายโทนครับน้ำเงินชนะ พญาพึ่งครับฟอร์มสดทั้งคู่ครับ หมื่นสามพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็แจ้งถึงทีมงานเมืองทองครับ ตอนนี้ต้องสู้เพิ่มมาเป็นหมื่นห้าพันแล้วหมื่นห้าพันแล้ว
คู่นี้ ใครต่อรองเลยนะมันมากนะ แดงในเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับ
เมืองทองมีไหม
ต้องบอกและไง
ดอกไม้ป่าเพชรพัชระ น้ำเงินนี่เจ้าน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษอะ ฝีไม้ลายมือนี่ก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่หมดยกที่หนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเมืองทองกับต้องสู้
ตามเลทหงซิ่งเลยนะ ตามเลทหงซิ่งนี่สามสองนะครับ
จากนั้นเป็นไฟเตอร์กับไม่ต้องการเสียใจ แล้วก็พยัคฆ์เล็กกับเสือเพชรสิบเก้า
ยกสองไปตัวเลยยกสองไปตัว
ยี่สิบพานุพงศ์การ
ช่วยกันแชร์นิดนึงนะ
ไฟฟ้ากับเอ็ม
เอาสักยี่สิบท่านพอมันดึกแล้ว
สิบหกนอเรนการช่าง ยี่สิบเอ็ดเพชรศรีนินกับธนเพชรธนูเพชร
ถ้าใครยังไม่นอนก็เข้ามาดูกันได้นะ
ยี่สิบสองเหนือสิงห์กับมาติน
กดไลค์กดแชร์ให้ อาร์ ทีจีด้วย
ยี่สิบสามพายัพน้อยกับรถบัส ตามนี้นะครับ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิเดชกมัดทุกคู่แล้วพี่นี่ เพราะท่านอยากชกทุกคู่คุณจอยก็จัดให้ทุกคู่
บนเวที
ไอ้ได้มวยในมวยฝีมือนะ
หมื่นสามพันสี่ร้อยครับ
ต่อยตั้งรับจับทางอะ ไอ้แดงนี่ครบเครื่องอะ มีบาดมีศอกมีทั้งนอกทั้งในเลย ตามสไตล์ มวยเจ้าถิ่น ซ้อมข้อค่ายดีกว่า
ขอบคุณจ่าพุ จ่าพุจ่าปุ๊กทบสองสอง
ตั้งแดงทำสองอ่ะ
เจ๊ขวัญ ปอพรทุนเยี่ยม เอามาอีกห้าพันสนใจเพิ่มเติมไหม
ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ดูสองดูวุฒิก่อนสามสองมีต่อรอง
เมืองทองมี เก่าใหม่เป็นสองหมื่น
กรรมการเตือนทั้งคู่นะไม่ออกวุฒิกันเลย
รับทราบทีมงานปอพรพูนเยี่ยม
แดงทำสอง
โอ้ ตลาดหุ้นก็ขึ้นเรื่อยๆเลย
จุกจิกฝีมืออยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะไอ้เจ้าน้ำพุ
ล้วนแล้วแต่เหลือคู่สำคัญสำคัญเลยนะ
ต่อยโชว์ไว้
เป็นแฟนหมัดมวย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงาน
ไอ้แดงนี่เพิ่งจะไปโชว์ฟอร์มชนะน็อกมาที่จานแสนชัย
คุณปู่คุณโต อาจารย์โดยครูสอนสุขประภา ทีมงานหงซิ่งครับ
ตัวนี้
จากตู้เพชรยินดีครับ
มีหมัดมีศอกครบเครื่องนะหมัดหนักศอกแรงไอ้แดงมีทั้งนอกทั้งใน เป็นฝ่ายเดินเข้าหาน้ำเงินนี่เป็นฝ่ายตั้งรับเนื่องจากว่าเป็นมวยฝีมือ
ดูคู่นี้ครับ แดงนี่จากอุบลน้ำเงินศรีสะเกษครับ ขอบคุณช่างนุ่นมวยหู ตอนนี้ต้องบอกว่า
โอ้แดงเตะ ซ้ายสวยเลย
หัวเตะดังครับสมาชิกเยอะครับ
แดงนี่มวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายน้ำเงินในมวยขวาเตะขวาต่อยขวา
ยก ที่สอง
หมดยกที่สองนี่ต้องเดินเข้าหาแล้ว
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับอย่าลืมไปช่วยอาจารย์สุดใจนะครับ
น้ำเงินคอยโต้คอยคา
ในศึกมุทิตาจิตอาจารย์สุดใจตกตังสุนยิมเพื่อการศึกษาครับ ยอดธงเจอกิจพลอย
ยกที่สามปล่อยตัว แดงดอกไม้ป่านะครับเพชรพัชระ
กุหลาบขาวสายทองฟ้าซุปเปอร์นิวสายเพชรรุ่งชัยอนุวัฒน์สอสมชายเจอกึกก้อง
น้ำเงินนี่เจ้าน้ำพุ ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ
พร้อมคู่เวทีเต็มรายการ
แดงเตะพับนอกไปทีนึงน้ำเงินเดินเข้าหาพยายามจะปั้มใน
ยี่สิบเจ็ดคู่ครับ เกือบสามสิบคู่วันนั้น
ปั้มมันอยู่อะ ยังตีกันไม่ได้
ที่ทุ่งขุนใหญ่ครับอาจารย์สุนใจสอน
สองต่อห้าสองสามรอง ห้าสองต่อสามรอง ห้าสองต่อสามรอง ห้าสองสามรองนะห้าสองสามรอง ตี เป็นรองเยอะน้ำเงิน ห้าสองสามรอง
แล้วก็วันนี้ศรีสะเกษแจ้งครับสิงห์เพชรกับเพชรสอสิงห์สยามเสาร์ที่ยี่สิบสามมกราคมหกสี่
ห้าสองสามรอง
คู่คาใจครับก้องอุบลสิงห์อุบลจะ เจอกับจิ้งหรีดทองเพชรดอนโพที่เทศบาลจานสรชัยครับยี่สิบสามมกราคมหกสี่ครับ
ห้าสองสามรองนะ
นี่
น้ำเงินออกซ้ายแลกแข้งกันคนละทีแดงเตะซ้าย
วันนี้ศรีสะเกษ
ปั๊มในกันอยู่ สามต่อ สามต่อสี่รอง
พอต้นเป็นยังไงพอต้นวิชัยขุนโทเป็นยังไง
สามต่อสี่รอง สามต่อสี่รอง
พอโรงเรียนบ้าน
เออน้ำเงินดักแทง
นาคำ
แต่ว่าไม่หนักอะ สี่ต่อห้ารองอะโอ้จังหวะตีนซ้ายแดงมันออกได้คมอะ
ฝ่ายต่างศอก
สี่ต่อห้ารองนะสี่ต่อห้ารอง สี่ต่อห้ารอง วงในนี่แดงมันจะได้เปรียบอะ
โอ้
เออน้ำเงินเริ่มเดินแล้วนะน้ำเงินเริ่มเดินแล้วนะ
โอ้ เอา เอา
เอ้ยออก
มาแล้ว
ซ้ายมา
มาแล้วครับ
ตี
มาแล้ว
สามต่อสี่รอง
แดงนี่ทีมงานเฮียสันติครับ
สามต่อสี่รอง ขยันหน่อยออกเลย หัว
น้ำเงินนี่กำนันสุริยะสังเภาช่างนุ่นช่างนุ่น
ปัง สามต่อสี่รอง สามต่อสี่รองไอ้มันเดินมวยไม่ค่อยเดินด้วย เออเตะขวาไปโดนหมัดหมัดหนักนะไอ้แดงเนี่ย
โอ้
อย่ากาดตกไม่ได้นะ
โอ้ อ้าว
ไอ้แดงนี่หมัดหนักมาก
โอ้
ไอ้
เสียงเชี มาแล้วนะสมชื่อ
ลองสามลองนะลองสามลอง
โอ้
ลองสามลองอ่ะลองสามลองลอง
สาม
ลองห้าสองลองอยู่อ่ะ
ทีมงานเมืองทองที่ประชาสัมพันธ์ครับทีมงานเมืองทอง ทีมงานเมืองทองที่ประชาสัมพันธ์ครับ
สองต่อห้าสองลอง
ยกสี่ครับ
สองต่อห้าสองลอง
แต่ละมวยนี่
สองต่อห้าสองลอง
ไม่มีหลับไหลเลยครับ
ห้าสองพี่ต่อรองนะห้าสองพี่ต่อรองนะทีมงานช่างนุ่นนี่ลงทุนรองห้าสองไปสี่พัน เขาจะลองหมื่นหนึ่งแต่ว่าทางนี้เอาสี่พัน เริ่มมาละเริ่มมาละ ปัง
ยกที่สี่ครับ
ไอ้
แดง
แลกเขาแล้วไอ้แดงล้มไปนะ ลองสามลองนะลองสามลองลองห้าสองลองเอาสองต่อห้าสองลองลองสองลองแล้ว สองต่อสองต่ออยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงห้าสองต่ออยู่แดงห้าสองต่อ อยู่แดงนะห้าสองต่อไอ้มันมาเริ่มเล่นเข่าในนะ ไอ้ ไอ้ สองลองสองลองสองต่อสามลอง สองต่อสองต่ออยู่เงินนะเฮ้ยลองสองลองนะลองสองลองนะลองสองลองแล้วนะ ลองสองลองแล้วนะ ตีแลกเขาก็สนุกเลยนะไอ้แดงล้มไปนะลองสองลองเหมือแดงอย่างเดียวเหมือแดงอย่างเดียวเหมือในเหมือกันเลยเหมือในเหมือกันเลยเหมือแดงสองลอง เหมือแดงอย่างเดียวเหมือแดงอย่างเดียว เหมือแดงอย่างเดียวไม่น่าแล้วนะไม่น่าแล้วนะตีตี สองต่ออยู่แดงละสองต่อ อยู่แดงละสองต่ออยู่แดงละสองต่ออยู่แดงละสองต่อตี ตีเข่าในแรกมันมามึงทีกูทีเลยตี ตี ไปสามต่อสามต่อแดงสามต่อ เข่าในแดงมันจะได้เปรียบอะ ไอ้น้ำเงินเริ่มเล่นขึ้นมาล็อกคอได้แล้วนะลองสามลองนะลองสามลองลองสองลองแล้ว เจ็ดสี่สองลองไอ้ แดงสองหนึ่งแดงสามต่อแดงสามต่อ อยู่แดงสามต่อ อ่าอยู่แดงอยู่แดงไอ้น้ำเงินเริ่มแทงได้เอ้ยน้ำเงินฟันศอก ไอ้ไอ้ สามต่อห้ารอง
เอาอีกแล้ว
แดงสามต่อห้ารอง
มีเตรียมแจกอีกแล้ว
อยู่แดงอยู่แดงไอ้
เตรียมแจก
ไอ้ เฮ้ย เออมาล่ามาล่าลองสองลอง
เรียนเชิญ
สองต่อห้าสองลอง
ได้เลย
สองต่อห้าสองลอง ว่า บรรเลงเพลงเขาไม่หยุดเลย
ประกบของ
สองต่อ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 
พวกคนอื่นออกมาด้วยนะ
อยู่แดงสองต่อโอ้โหแข้งมึงทีกูทีอ่ะ คู่นี้เอาแดงล้มไปนะลองสองลองนะลองสองลอง
ชวนด้วย
อยู่แดงแล้วลองสามสองลองอ่ะ อยู่แดงอยู่แดง แต่มันล็อกคอมาแทง โอ้โหลองสามสองลองเลยเหมือแดงอย่างเดียวเลยเหมือแดงอย่างเดียวเลย เหมือแดงสองลอง
โอ้โหนี่เป็น
อยู่แดงนะราคาแดงแข็งมากเหมือนเงินนะเหมือนเงิน เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะเหมือนเงินนะเหมือนเงินเหมือนเงินนะเหมือนเงิน
เช็คหัวรวมเลยทั้งนี้
เหมือนเงินนะเหมือนเงิน โอ้เบียดมากนะสนุกมากอะ
ฉีดห้า
เหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกัน
แดงมียาฉีดห้าพัน
ฉีดยาแดงห้าพันนะฉีดยาแดงห้าพัน
ห้าพันครับ
ฉีดแดงห้าพันนะ ไอ้เอ้ยมันสองหนึ่งน้ำมันสองต่อไม่เตือนไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรมันสองหนึ่งน้ำมันสองหนึ่งน้ำมันสองหนึ่งน้ำมันสามต่อน้ำมันสามต่ออยู่มันนะสามต่อ อยู่น้ำมันห้าต่ออยู่ไอ้น้ำมันลงล่างอยู่มันลองห้าลองอยู่น้ำมันห้าต่อห้าต่อ อยู่เงินนะอยู่เงินอยู่เงินนะอยู่น้ำมันนะอยู่เงินอยู่เงินนะไอ้น้ำมันมวยฝีมือนะ ไอ้แดงต้องเดินนะอยู่เงินนะห้าต่อน้ำมันห้าต่อ อยู่เงินนะอยู่เงินไอ้ดูมันชนะนะเมืองนะเมืองอยู่เมืองนะเมืองอยู่ อยู่เงินนะอยู่เงินอยู่มันนะสามต่อ อยู่มันนะสามต่ออยู่มันนะสามต่อ อยู่เงินนะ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 อยู่เงิน น้ำมันตั้งไว้นะน้ำมันตั้งไว้ ทีมทีม เอ้ยเหมือเงินอย่างเดียวเหมือเงินอย่างเดียวเลยเหมือเงินเหมือนกันเลยเหมือนไหนเหมือนกันมันล็อกคอสวยไอ้ เอ้ เหมือแดงเลยเหมือแดงเลยเหมือแดงราคาแดงดี เดี๋ยว เหมือแดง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  เหมือแดงนะเหมือเหมือไหนเหมือกันเลยเหมือเงินเหมือเงินเหมือเงินเหมือแค่ไหนเหมือเงินนะเหมือเงิน เหมือเงินนะเหมือเงิน เฮ้ยเหมือแดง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  เหมือแดงเหมือแดงมันมากมันมากเหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง หน้าเสือแดงดีเหมือแดงนะเหมือแดงเหมือไหนเหมือกันเลยเหมือแดงเยอะกว่า ไอ้ ไอ้เหมือเงินเหมือเงินเหมือเงิน เหมือไหนเหมือกันเลยเหมือไหนเหมือกันเลยเหมือแดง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  เหมือแดงนะเหมือแดงเหมือแดงนะเหมือแดง เหมือแดงนะเหมือแดง
เออนี่ต้องยอมรับครับอาจารย์
อยู่แดงนะอยู่แดงเหมือไหนเหมือกันเลยเหมือเงินเหมือเหมือไหนเหมือกันเลยเหมือเงิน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 นะเหมือเงิน เหมือเงินนะเหมือเงินนะเหมือเงินนะเหมือเงิน
อ้าว
เหมือเงินนะเหมือเงิน เหมือเงินนะเหมือเงิน เหมือเงินนะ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 เหมือเงิน
ขอบคุณออยเพชรยินดีครับประกบคู่นี้ครับ
เหมือเงินนะเหมือเงิน
อ่ะรอผลคุณจอย
เหมือไหนเหมือกันสูขี้สูสีเนี่ยเสมอมันชูไม่ได้อะเสมอ เสมอเสมอมวยนี่ดูน้ำเงินนิดหน่อยอะแต่ว่าชูเสมอ ชูไม่ได้ชูยากอะ ไอ้แดงก็หมามันอะ
ใครสนใจ
แลกมึงทีกูทีอะ มันมากมันมากนะพี่อุบลนี่ขึ้นมามอบนะ
หนึ่งบน ขอบคุณช่างนุ่นศรี